ว่าอย่าเก่งกับอัลลอฮ์เพราะว่าเจ้าเนี่ยมันอ่อนแอขนาดฆ่าคนตายแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไง ถ้าเรามีความยำเกรงเนี่ยนะและไม่มีความอิจฉาริษยานะนะสิ่งที่จะเป็นผลที่เป็นรูปธรรมมันจะเป็นการงานที่อัลลอฮ์พอใจมากเหมือนกับฮาบินฮาบินกุรบานด้วยกับแกะด้วยกับแพะแต่ว่ากอบินกุรบานด้วยกับผลไม้ซึ่งเขาคิดว่าดีที่สุดแล้วสุดท้ายอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตอบรับกอบินเสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคือเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตอบรับกอบินแทนที่กอบินจะยิ่งนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมจำนนต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้กับเขาแต่ไม่ยิ่งฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นไปอีกชัยฏอนก็เข้าไปแทรกเข้าไปเข้าไปหลอกลวงนะครับ มันเกิดมาจากอิจฉาตั้งแต่แรกไม่ดับไฟอิจฉาเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนแล้วให้โอกาสแล้วไม่ยุติในการอิจฉายังจะต่ออีกต่อจนกระทั่งว่ากอบีนสร้างมีดให้กับตัวเองแล้วก็เอามีดเนี่ยแทงน้องชายตัวเองก่อนที่จะแทงน้องชายตัวเองเนี่ยกอบินขู่นะครับว่าจะฆ่าฮาบินฮาบินก็รู้ว่าพี่ชายจะฆ่าตัวเขาฮาบินเลยบอกว่าหากว่าท่านจะยื่นมือมาฆ่าฉันฉันจะไม่เป็นคนยื่นมือไปฆ่าท่านและจะเอาความผิดของฉันกับความผิดของท่านให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัดสินนี่คือผู้ศรัทธานี่คือคนไม่มีอิจฉานี่คือคนที่ฝากชีวิตไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าเป็นเราล่ะครับ ถ้าบ้านนู้นนินทาเราเราก็จะนินทามันเหมือนกันอย่าไม่ยอมเด็ดขาดเลยนี่คือเราแต่ถ้าเป็นผู้ศรัทธานะครับคนนู้นคนนี้คนนั้นนินทาเราเราก็จะเอาความผิดของเขาเนี่ยกับความผิดของเราไม่รู้ว่าเราทำยังไงไม่รู้ว่าเขาถึงด่าเราขนาดเนี้ยเอาไปให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัดสินนั่นคือผู้ศรัทธานั่นคือสิ่งที่อิสลามสอนมาตั้งแต่ยุคของนบีอาดัมยุคของลูกหลานนบีอาดัมว่าอย่ามีบาปในเรื่องของการอิจฉามันจบและเวลาที่คนอิจฉาเราวิธีการที่จะตอบโต้คนพวกนี้ไม่ใช่ไปอิจฉาเขากลับหรือไม่ใช่ไปสร้างคำพูดเพื่อตอกย้ำเขากลับแต่จงสงบและฝากเรื่องราวไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชีวิตถึงจะมีความสุขชีวิตถึงจะกลับไปหาอัลลอฮ์แบบเป็นผู้ยำเกรงแต่สำหรับบุคคลที่อิจฉาแล้วอัลลอฮ์ให้โอกาสให้กับเนื้อกับตัวไม่กับเนื้อกับตัวอัลลอฮ์ส่ง message คนข้างๆบ้านตายไม่สนใจความตายอัลลอฮ์ส่ง message เอ้าคนนี้นินทาชาวบ้านเขาสุดท้ายโดนสังคมเกลียดไม่สนใจเขาฉันก็จะนินทาเขาต่อไปอัลลอฮ์บอกไว้หลายต่อหลายครั้งแต่ยังดื้อที่จะว่าร้ายประทุษร้ายพี่น้องของเรานะครับหลังจากนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เกิดความวิบัติทางด้านจิตใจและในวันกิยามะฮ์ด้วยดูอย่างกอบินฆ่าฮาบินเสร็จปั๊บกอบินบอกอัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ฉันเสียใจอัลลอฮ์ฉันเสียใจแล้วเสียใจตอนไหนอ่ะเสียใจตอนฆ่าน้องชายไปแล้วมาเสียใจตอนทำผิดแล้วแล้วมันจะมันจะกลับไปได้ไหมไม่ได้และกอบินก็บอกว่าฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันเนี่ยอ่อนแอยาอัลลอฮ์ฉันไม่รู้ว่าฉันจะจัดการศพกับน้องชายของฉันยังไงและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ส่งอายะกุรอานลงมาประณามมนุษย์ประณามพวกเราอะว่าอย่าเก่งกับอัลลอฮ์เพราะว่าเจ้าเนี่ยมันอ่อนแอ ขนาดฆ่าคนตายแล้วยังไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงกอบีต้องลากศพน้องชายตัวเองเดินไปเดินมาเป็นระยะเวลาเกือบปีไม่รู้จะทำยังไงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องส่งนกลงมาส่งอีกาลงมาตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งมีชีวิตแล้วก็มาฝังให้ดูให้สัตว์มาทำให้ดูถึงจะรู้ว่าอ๋อจะต้องจัดการกับศพน้องของตัวเองแบบนี้มนุษย์อ่อนแอพวกเราทุกคนอ่อนแอพวกเราทุกคนไม่มีความแข็งแกร่งอะไรเลยฉะนั้นความคิดที่จะทำร้ายพี่น้องพี่น้องต้องยุติมันเกิดจากการอิจฉา อิจฉาพี่น้องต้องยุติสิ่งนี้เป็นสิ่งแรก อิจฉาเรื่องอะไรได้มั่งอิจฉาเรื่องลูกหลานเขาดีกว่าลูกหลานเราต้องไม่อิจฉาอิจฉาเรื่องอะไรเรื่องทรัพย์สมบัติเขามีมากกว่าเราต้องไม่อิจฉาอิจฉาเรื่องเขาได้ดีมากกว่าเราในเรื่องของการงานเรื่องของธุรกิจต้องไม่อิจฉาชีวิตถึงจะมีความสุขแต่ถ้าอิจฉาชีวิตไม่มีความสุขมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มความโกรธเพิ่มความเกลียดไปจนกระทั่งเราไปทำบางสิ่งบางอย่างกับเขาไปทำร้ายเขาสุดท้ายจะขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ไม่ได้เพราะว่าสิ่งนี้เขาเรียกว่าฮักกุลอาดัมพี่น้องนินทาเขาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยังไม่เอาพี่น้องเข้าสวรรค์ของพระองค์จนกว่าพี่น้องจะต้องชำระสิ่งที่พี่น้องละเมิดกับเขาเสียก่อนฉะนั้นอันนี้เป็นคำสอนจากอันอิสลามสอนมนุษย์ทุกคนว่าอย่าอิจฉากันละกัน